ชมความงามกันครับเพื่อนๆ หลังฝนตก ดูนะครับ เพชรดอนแก้ว ดูเจ้าแฝด เพชรดอนแก้ว ให้ต้นเล่าเรื่องนะครับ ดูความสวยงามของเขา ดูลำต้นครับ ให้หน่อแล้วนะครับ สวยมาก ดูลำต้นนะครับ ให้หน่อแล้วเหมือนกัน ให้ต้นเขาเล่าเรื่องนะครับ เป็นความสุข ที่เราดูแลเขา ลวดลายสวยงามมากครับ เพชร ดอนแก้ว สนใจก็รักเหมือนกันชอบเหมือนกัน โทรมาพูดมาคุย 0624461932 สวนร้อยวา ดอนแก้วแม่ริม เชียงใหม่ ยินดีต้อนรับนะครับ